พี่เบิร์ดจ๋า ป้าจ๋าลุงเบิร์ดไปไหน
เบิร์ดแต่งหน้าอยู่เดี๋ยวมาค่ะ
เสียงถามหาลุงเบิร์ดของเจ๊เกลช่างน่ารักซะเหลือเกิน เป็นความน่ารักที่พี่ๆทีมงานสามแซบอัปเดตนะคะทุกคนคะตอนที่พี่เบิร์ดธงชัยไปออกรายการสามแซบค่ะ แล้วน้องเกลนะคะก็มีโอกาสได้พบเจอลุงเบิร์ดนะคะ แต่งานนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเจ๊เกลเรียกลุงเบิร์ดหรือว่าพี่เบิร์ดกันแน่ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปน่ารักน่ารักจากพี่ๆทีมงานกันเลยนะคะ
ป้าจ๋าลุงเบิร์ดไปไหน
เบิร์ดแต่งหน้าอยู่เดี๋ยวมาค่ะ
พี่เบิร์ดจ๋า พี่เบิร์ดจ๋า
พี่ปูจ๋ากับพี่เบิร์ดจ๋า
พี่เบิร์ดจ๋า พี่เบิร์ดจ๋า พี่เบิร์ดจ๋า
พี่ปูจ๋ากับพี่เบิร์ดจ๋า